ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเพจบ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์นะคะพาทุกคนมาชมบ้านสไตล์ modern luxury นะคะพรีเมียมแห่งหนึ่งเลยที่เขาใหญ่นะคะใกล้ทางขึ้นเขาใหญ่มากเลยที่เรายืนอยู่เนี่ยค่ะนี่จะเป็นสภาพรอบๆหน้าบ้านนะคะของบ้านที่เราพามาชมนี่ จะเป็นในส่วนของ
โครงการที่นี่เป็นโครงการพรีเมียมนะครับ เป็นบ้าน
ใช่ค่ะ
สั่งสร้างออกแบบโดยสถาปนิกอย่างดีนะครับ แล้วก็มีรั้วรอบขอบชิด แล้วก็มียามผู้ดูแลต่างๆ ด้านหน้าเราจะเป็นคลับเฮาส์ของโครงการ แต่จะไม่ได้ใช้บริการไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น
นี่จะเป็นในส่วนของหน้าบ้านนี่
ใช่ครับ ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถพอดีคนสวนมาทำงานที่บ้านนะครับ ดูนั่น
มีจอดรถได้หลายคันเลยนะคะตรงนี้หน้าบ้านก็สามารถจอดได้นะคะบ้านหลังนี้ก็คือจะเป็น3ห้องนอน3ห้องน้ำรองรับได้8
อ่า
ถึง 10ท่าน นะคะจะเป็นสไตล์ modern luxury ที่เราแจ้งไว้นี่เข้ามาค่อนข้างที่จะแบบโอ้โห วิวนี่ภูเขาแล้วก็ต้นไม้เขียวชอุ่มเลยตรงนี้
ใช่ครับ ตรงนี้สนามหญ้าอย่างกว้างเลยครับ ตรงนี้แล้วก็มีที่นั่งนะครับ Terrace ให้ แล้วก็ที่นี่จุดเด่นอีกทีก็คือมี terrace ที่ค่อนข้างเยอะ จุดนั่งเล่นค่อนข้างเยอะ แล้ววิวที่นี่ดี แล้วก็ที่นี่ออกแบบโดยสถาปนิกอย่างดี แล้วก็จัดแสงมุมแสงมุมถ่ายรูป แล้วก็ห้องน้ำนี่ที่นี่อลังการมากเลย อยากให้ตามดูกันให้จบนะครับ
นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นในส่วนของพูลวิลล่า
ให้ดูขวามือนะครับจะเป็นวิลล่าหลังที่1ซ้ายมือตรงนี้จะเป็นวิลล่าหลังที่2จะแยก2หลังหลังนี้มี1ห้องนอนหลังนี้มี2ห้องนอนแล้วมีโซนนั่งเล่นทั้ง2ที่เลยนะครับ นี่ครับขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นทางลาดนะครับ ทางลาดที่เราพาไปดูเมื่อตอนท้ายคลิปเลยจะ มันสำหรับเพื่อผู้สูงอายุเนาะ
ใช่ค่ะแล้วตรงนี้ก็เป็นในส่วนของจากุซซี่นี่
นี่ครับ จากุซซี่ที่นี่อยู่ในร่มนะครับนั่งได้ทั้งวันทั้งกันฝนด้วยนะครับแล้วก็มีน้ำตกให้ฟังเสียงน้ำไว้ผ่อนคลายได้นะครับเป็นวารีบำบัดแห่งอย่างหนึ่งนะครับมีจากุซซี่ปรับระดับได้นะครับตรงนี้นะครับเป็นอ่าง สระว่ายน้ำสำหรับใครต้องการว่ายน้ำหรือเดินในน้ำหรืออยากเล่นน้ำก็ตรงนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันนะครับผมของวิลล่าหลังที่1
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูภายในตัวบ้านวิลล่าหลังที่หนึ่งกันนะคะนี่เข้ามาก็จะเจอในส่วนของห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องทานข้าว นะคะ
นี่ครับเป็น high ceiling นะครับหลังคาจะโปร่งสูงกว่าปกตินะครับที่นี่มีชั้นเดียวก็จริงครับแต่ให้ความรู้สึกว่าโล่งสบายนะครับและที่นี่ให้ความสำคัญเรื่องมุ้งด้วยให้มุ้งจีบอย่างดีเลยนะครับไว้สำหรับเปิดรับอากาศนะครับแล้วก็ห้องนี้ก็มีแอร์เช่นกันครับ ห้องโถงฝั่งนี้นะครับเป็นทีวีขนาดใหญ่พร้อมโซฟา
ใช่ค่ะมีคาราโอเกะด้วยนะคะตรงนี้
ใช่ครับให้ของค่อนข้างดีครับที่นี่เป็นบ้านพรีเมียมแห่งหนึ่งเลยนะครับที่เขาใหญ่แล้วถามว่าราคาคุ้มมากๆเลยอันนี้ให้ดูของนะครับ ลำโพงนะครับคาราโอเกะไมค์ลอยอย่างดีนะครับ นี่ครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็น island
ใช่ค่ะตรงนี้ก็คือจะเป็นครัวเล็กๆเนาะตรงนี้
ใช่ครับให้ดู island ที่นี่มุมทำอาหารของที่นี่นะครับ
มีที่เตรียมอาหาร
นี่ครับข้างนอกจะเป็นวิวอันนี้จะเป็นครัวเล็กแล้วกันเนาะเพราะครัวใหญ่เตาจะอยู่อีกวิลล่าที่2นี่ครับตอนนี้ก็จะเป็นที่ล้างจานนะครับมี ตู้เย็นมีหม้ออบลมร้อนหม้อหุงข้าวมีถังน้ำแข็งไว้บริการสำหรับในตัวบ้านนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านนอกนะครับให้ดูวิวตรงนี้ นะครับก่อนไปดูวิวตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้คือห้องน้ำสำหรับ แขกนะครับ มาพักได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะมีชั้นนั่งเล่น นี่ครับมองเห็นวิวเขาใหญ่เลยครับ ตรงนี้เป็นชั้นนั่งเล่นเปิดโล่งๆอากาศดีมากๆเลยนะครับที่นี่หากชอบที่เนี่ยผมว่าถ้าใครแบบว่าต้องการเน้นพรีเมียมนิดนึงนะครับจะชอบเลย นะครับต่อไปเราไปดูห้องนอนกันวิลล่าที่1เนี่ยจะมี2ห้องนอนนะครับจะอยู่ปีกซ้ายกับปีกขวาของวิลล่านะครับห้องนอนอันนี้เป็นห้องนอน ที่1แล้วกันนะฮะ ห้องนอนที่1ก็ มองออกไปก็เป็นวิวต้นไม้นะครับเตียงก็จะเป็นเตียง3 ฟุตครึ่ง2เตียง นะครับตกแต่งแนวธรรมชาติเป็นลายไม้นะครับ ให้สีอบอุ่นเลยฮะ ที่นี่เขาจะเน้นไฟเน้นสีออกแบบโดยสถาปนิกอย่างดีเลยนะครับ นี่จะเป็นในห้องน้ำห้องนี้จะมีอ่างอาบน้ำที่นี่จะค่อนข้างเล่นสีนิดหนึ่งเล่นไฟนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มีโซนนะครับโซน rain shower โซน rain shower ตรงนี้ให้เนี่ยครับวิวก็วิวเหมือนห้องครัวเมื่อสักครู่นะฮะ เปิดได้ครับแล้วก็ตรงนี้โซนสุขภัณฑ์นะครับจะแยกเป็นสัดส่วนชัดเจนเลยครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็มีผ้าเช็ดตัวให้นะคะ
เดินออกมานะครับห้องนอนนี้ยังมีมุมที่เห็นสระว่ายน้ำด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูห้องนอน master กันครับ ห้องนอน master ที่นี่จะอยู่อีกปีกหนึ่งของวิลล่าที่1นี่ครับ
นี่ห้องนี้ดูอุ๊ยมีสำหรับเด็กด้วยเนาะ
ใช่ครับ มีโซฟา มี โซฟาทั้ง2ชุดนะครับแล้วก็มีเตียงนะครับแล้วก็มีข้างหลังเป็น walk-in closet ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเล็กๆไว้วางของได้ นะครับตรงนี้ก็จะเป็น
ใช่ค่ะข้างหลังนี่ก็จะเป็นในส่วนของ walk-in closet นี่
ใช่ครับเดี๋ยวให้ดูวิวห้องนอนนี้ นี่ครับก็จะเป็นวิวบ้านทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่วิวสระว่ายน้ำ
มองไปก็จะเห็นสระว่ายน้ำมีต้นไม้
เด็กๆนี่ต้องชอบตรงนี้นะเลยเป็นปราสาทเจ้าหญิงเนอะทางซ้ายมือนี่
อันนี้ปราสาทที่
นะคะถ้าเกิดใครมีลูกหรืออะไรน่าจะเหมาะ
นี่ค่อนข้างออกแบบได้ดีมากเลยครับ
ใช่ค่ะตรงนี้นี่เป็นส่วนของห้องน้ำนะคะมีอ่างอาบน้ำเช่นกัน
ให้อ่างล้างหน้าแบบ
นะคะ
His and Her แล้วก็แยก rain shower โซนเปียกแห้งแล้วก็มีอ่างอาบน้ำนะครับแล้วมีที่นั่งพักแล้วก็มีตรงนี้จะเป็นห้องสุขภัณฑ์ซึ่งแยกกันชัดเจน นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับวิวของอ่างอาบน้ำเนี่ยใครนอนแช่ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูวิว
ด้านนอกก็จะเป็นภูเขาเนาะ
ใช่แล้วก็มีต้นไม้บังสายตานิดนึง private หน่อยครับแต่ว่าก็จะเป็นวิวสีเขียวธรรมชาติใครต้องการมาพักสายตา relax ผ่อนคลายนะครับทำงานเหนื่อยๆมานะครับมาที่นี่ผมว่ารับรอง คุ้มมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปดูวิลล่าอีกหลังหนึ่งกันนะครับ ระหว่างเดินออกมาจากวิลล่าหลังที่1จะไปวิลล่าหลังที่2นะครับตรงนี้ครับมีที่นั่งเล่นด้วยนะครับไว้ดูเด็กๆเล่นน้ำหรือเราจะเล่นเองก็นั่งดูตรงนี้ได้เลยมีน้ำตกมีจากุซซี่นะครับตามที่ insert ไปตอนแรกแล้ว นะครับ ตรงนี้จะมีที่นั่งเล่นอีกนะครับเดี๋ยวให้ดูภาพรวมของวิลล่าหลังที่1กันที่เราไปดูมาเมื่อสักครู่นี้ เนี่ยฮะ ส่วนวิลล่าหลังที่2ครับจะแยกออกมานะครับ ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ครับตู้ครัวแล้วก็โต๊ะทานข้าวจะขนาดใหญ่ขึ้น นะครับแล้วก็มีห้องนั่งเล่นอีกเช่นกันตรงนี้จะมีเตาไฟฟ้าให้ด้วยนะครับที่นี่ไม่เน้นทำครัวหนักเน้นแต่ทำครัวเล็กนะครับมีเตาไมโครเวฟมีตู้เย็นให้นะครับแล้วก็วิวครัวฮะก็ยังเป็นสีเขียวที่นี่ให้กระจกค่อนข้างสูงครับ
ใช่ค่ะแต่ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะเพราะว่ามีแอร์
ใช่ครับที่นี่อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์หรือการตกแต่งทั้งอย่างออกพรีเมียมทั้งหมดเลยครับ
ทุกห้องนี่
นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูถ่ายอย่างนี้ออกมาแล้วนะนี่คือห้องทานอาหารนี่ครับเขียวทุกมุมมองเลย
ใช่ค่ะนี่รองรับได้8 ถึง 10ท่านนะคะ
นี่ครับ มองไปเห็นสนามหญ้ายังมีชานโต๊ะนั่งเล่นด้านหน้าอีกนะฮะตอนนี้จะห้องนี้จะไม่มีคาราโอเกะนะครับจะเป็นห้องสำรองนิดหนึ่งแล้วห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอน นะครับห้องนอนห้องที่3นะครับนี่ครับห้องนี้วิวที่ผมถ่ายมาทั้งตรงๆทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสีเขียวทั้งหมดเลย เดี๋ยวให้ดูห้องนอนที่3เดี๋ยวผมอินเสิร์ตฝั่งหนึ่งให้ นะครับ นี่ห้องนี้ก็จะเล่นไฟตรงหัวเตียงนิดนึงครับให้ความอบอุ่น นะครับแล้วก็มีโครงนะครับเผื่อใครอยากจะใส่ เขาเรียกมุ้งนะฮะ <laughs> นี่ครับตัวห้องน้ำจะไม่ได้ใน indoor นะครับจะไม่ในตัวนะครับจะเป็นห้องน้ำฝั่งตรงข้ามก็เล่นสีเช่นกันอ่างอาบน้ำอ่างล้างหน้านี่ก็คือหลัง เป็นหินอ่อนอย่างดีเลยนะครับส่วนตัว rain shower หรือสุขภัณฑ์อุปกรณ์ต่างๆที่นี่ให้มาค่อนข้างของเกรดพรีเมียมเลยครับผม นี่ครับห้องน้ำก็จะเป็นตกแต่งด้วยหินอ่อนสุขภัณฑ์นี่ครับ วิวก็ยังเป็นวิวสีเขียวเช่นกันครับเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมอื่นๆของหลังนี้กันครับ นะครับส่วนทางเดินวิลล่าหลังที่2จะมีจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับสามารถขึ้นไปชมวิวรอบๆเขาใหญ่ได้เลย นะครับระหว่างทางเดินเห็นได้ยินเสียงน้ำตกไหมฮะไฟตรงนี้ก็จะกลางคืนก็จะมีไฟตรงสีฟ้าๆอยู่นะครับเปลี่ยนสีได้แล้วก็มีอ่างจากุซซี่แช่น้ำแล้วมีหลังคาสามารถนั่งได้ทั้งคืนเลยนะครับหรือช่วงฝนตกแดดออกก็ยังนั่งได้ นะครับนี่ครับระหว่างทางเดินขึ้นนะครับ ข้างบนก็จะเป็น ชานไม้นะครับแล้วก็ปูนนะครับแล้วก็มีที่นั่งเล่น นะครับผม ก็จะชมวิวได้ถึง180องศาถึง360องศาเลยครับของที่นี่ นะครับ นี่ครับวันนี้มีคนมาทำสวนนะครับ โอเค นะครับตรงหน้าผมเนี่ยคือเขาใหญ่นะครับแต่ต้นไม้จะบังนิดนึงซึ่งตรงนี้ใกล้ชิดเขาใหญ่ใกล้อุทยานแห่งชาติมากๆเลย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นๆกันครับ ระหว่างทางเดินนะครับจะพาไปดูอีกส่วนหนึ่งก็คือ terrace ต่างๆที่นี่จะให้ค่อนข้างบริเวณค่อนข้างเยอะเลยนะครับที่หนึ่งก็คือเมื่อกี้ที่เราเห็นแล้วก็อีกด้านหนึ่งคือฝั่งข้างด้านหลังเนี่ยแหละครับ ให้ดูรอบๆเลยครับวิลล่าหลังที่2ตรงนี้นะครับตรงนี้มีโซฟาพอดีฝนเพิ่งตกเราเลยยกขึ้นนิดนึงแล้วก็มีเตาบาร์บีคิวมีถังน้ำแข็งไว้บริการนะครับสามารถสั่งได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น terrace ส่วนที่2นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับทางจากทางเดินมาเนี่ยครับใครมีผู้สูงอายุนะครับไม่ต้องกังวลเพราะตรงนี้มีทางลาดขึ้นไปจนถึงห้องนอนได้เลย นะครับ ไม่มีขั้นได้เลย นะครับตรงนี้ก็เป็น terrace ที่นั่งเล่นสูดอากาศ นะครับสนามหญ้าสีเขียว นะครับที่นี่มีผู้ดูแลอยู่ตลอดเวลานะครับอยากให้ดูตรงนี้